สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น Random นะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ความคิดถึงที่เขาส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าวันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องเก็บกลับไปนะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะคะ อย่าลืมว่านี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ไม่อินไม่ฟินไม่ซีเรียสกันจนเกินไปนะ ไพ่อะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ แต่ถ้าหากว่าพลังงานของคุณนะคะ กับไพ่ของบีนะ สามารถที่จะสื่อสารกันได้จริงๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าจริงจังนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนเนาะว่าพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ เป็นแบบไหนกันนะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ใบแรก 7 ไม้นะ กลับหัว 9 ดาบนะคะ กลับหัว แล้วก็7ดาบ พลังงานของคุณนะ บีมองว่าในตอนนี้นะคะ คุณน่าจะรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละนะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่รู้อ่ะ คุณก็จะได้รับรู้นะ ไม่ว่าใครก็ตามอะค่ะที่ทำอะไรลับหลังคุณนะไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณหรือว่าคนอื่นๆนะคะ คนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณน่ะ ไม่ว่าใครเขาทำอะไรลับหลังคุณ คุณจะได้รู้ความจริงจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วจากที่บีเห็นตรงนี้นะ มันเหมือนกับว่าพอคุณรู้แล้วอะ บางคนบีมองว่ารู้แล้วนะ รู้แล้ว แล้วตอนแรกคุณเองก็ทุกข์แหละนะคะ เครียดแหละนะ นอนไม่หลับแหละ แต่พอแบบเวลาผ่านไปนะ คุณเองก็มีความรู้สึกว่าฉันจะจมอยู่กับความทุกข์ไม่ได้ ฉันจะจมอยู่กับความเครียดไม่ได้ ฉันต้องดึงตัวเองขึ้นมาทำให้ตัวเองมีความสุขอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าไพ่9ดาบอะค่ะ ที่มันกลับหัวตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่า ความทุกข์ในใจอะค่ะ ถึงแม้ว่ายังจะมีความกังวลนะ ถึงแม้จะมีความลังเลอะไรก็ตามอะค่ะ แต่คุณก็พร้อมนะคะ ที่จะก้าวออกมาจากความกลัวความกังวลเหล่านั้น เพราะไม่อยากจะให้เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกทุกข์ใจนะคะ อยากจะสบายใจแล้วอะนะ เอาง่ายๆเลย อยากจะสบายใจแล้วนะคะ ไม่อยากจะต้องเป็นความทุกข์ให้กับตัวเองแล้วทำให้สุขภาพของตัวเองอะมันแย่ไปด้วย บีมองว่าเป็นแบบนั้นนะ แล้วเหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกในใจของคุณอะจริงๆมันก็ยังมีความกังวลนั่นแหละนะ ลึกๆในใจก็กังวลแหละ กังวลกลัวว่าจะไม่รักษา จะไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะรักษา บางสิ่งบางอย่างได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะบีมองว่าในตอนนี้นะคะงานของคุณนะมันเหมือนกับว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะหลุดมือคุณไปอ่ะ เหมือนกับว่าคุณพยายามแล้วอะแต่เหมือนกับว่า เต็มที่แล้วแหละแต่มันอาจจะไม่ถูกใจกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะแล้วคุณเองก็มีความกังวลเข้ามา กลัวว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จกลัวว่าสิ่งนี้ที่ตั้งใจเอาไว้มันจะหลุดมือไปนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานนะบีมองว่าเป็นแบบนี้ค่อนข้างกังวลนะคะแต่คือคุณเองก็แบบเต็มที่มากๆกับการงาน นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักน่ะมันก็เหมือนกับว่าในตอนนี้พอคุณรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างมาแล้วคุณเองก็เลยมีความกังวลว่ากลัวว่าจะไม่สามารถรักษาสถานะของตัวเองได้แล้วหรือเปล่านะคะหรือว่าในตอนนี้คุณและเขาอาจจะมีการบล็อกกันอยู่ก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่บล็อกขึ้นมาด้วยนะ แต่พลังงานของคุณในวันนี้บีมองว่าเมื่อคุณรับรู้อะไรมาแล้วนะคุณสามารถจัดการได้คุณสามารถที่จะก้าวออกมาจากความกังวลตรงนั้นได้นะคะคือไม่อยากจะให้ตัวเองต้องกังวลไงนะไม่อยากจะให้ตัวเองต้องกังวลแล้วนะคะก็เลยเลือกที่จะ ก้าวออกมาจากสิ่งที่รู้สึกว่าจะผ่านไม่ได้แต่คุณแบบพยายามไหมคะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองอ่ะต้องติดอยู่กับความเศร้าตรงนั้น บีมองว่าพลังงานของคุณประมาณนี้นะ เราไปดูพลังงานฝั่งเขานะคะ พลังงานฝั่งของเขานะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ 7เหรียญนะ ราชินีถือเหรียญ The World ทำไมพลังงานฝั่งของเขาก็ดูไม่ดีเลยนะวันนี้ค่ะพลังงานฝั่งเขาดูไม่ดีนะ พลังงานฝั่งของคุณน่ะเหมือนกับว่าคุณพยายามแหละที่จะออกมาจากความกังวลแต่ฝั่งของเขาอะมันเหมือนกับว่าในตอนนี้ชีวิตของเขามันก็ ไม่มีความสุขนะคะชีวิตของเขาก็ไม่มีความสุขนะทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะดูแล้วมันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะการเงินก็มีปัญหานะคะเงินก็สิ่งที่คิดว่าจะได้มันก็ไม่ได้การงานคิดว่าจะได้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะรู้สึกว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตอนนี้ในชีวิตของเขามันไม่มีความสมบูรณ์นะคะมันไม่มีความสุขเลยอะนะมันดูแล้วมันยากไปหมดเลยค่ะเพราะจากที่บีเห็นตรงนี้นะ ไพ่ The World น่ะมันกลับหัว ความสุขอะไม่มีเลยค่ะในชีวิตของเขานะคะในตอนนี้รู้สึกว่ามันจัดการอะไรไม่ได้เลยนะคะมันมีแต่ความทุกข์นะแล้วเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างมันต้องถูกพักกันไปอะถ้าเป็นความสัมพันธ์คุณก็พักความสัมพันธ์กันอยู่แล้วก็บล็อกกันด้วยบางคนนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานของเขาเขาอาจจะถูกพักงานก็ได้ในตอนนี้นะ เขาอาจจะถูกพักงานก็ได้อะแต่บีมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง นิ่งนะคะแต่ว่าให้ความสำคัญกับ คนอื่นๆรอบตัวมากๆนะคะยกเว้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ บางครั้งใช้คำพูดอะไรที่ทำให้มีความรู้สึกว่ามันเจ็บช้ำน้ำใจด้วยนะ แต่ในตอนนี้บีบอกเลยว่าเขาควบคุมชีวิตของเขาเองไม่ได้แต่ฝั่งของคุณน่ะ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะยังกังวลแต่คุณสามารถที่จะควบคุม ชีวิตของตัวเองได้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีแต่ฝั่งของเขานะคะถึงแม้ว่าคุณอาจจะเห็นว่าเขาไม่แคร์ไม่สนใจไม่อะไรก็ตามนะแต่บีอยากจะบอกว่าในใจของเขาอะค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนะคะในใจของเขาค่อนข้างที่จะวิตกกังวลมากๆเลยนะ ค่อนข้างเครียดนะโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินนะคะดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะพลังงานฝั่งเขาน่ะพลังงานของคุณถึงแม้ว่าจะมีส่วนที่ไม่ดีนะคะแต่ก็ยังดีกว่าเขาเพราะว่าคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะโอเคเรามาดูซิว่าความคิดถึงนะคะที่เขาส่งถึงคุณในวันนี้นะ ความคิดถึงที่เขาส่งถึงคุณในวันนี้นะคะใบแรก8ไม้กลับหัวนะเขาอยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วนะเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณนะจริงๆแล้วนะเขาอยากจะให้ ได้กลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาอยากจะให้เราแบบ สามารถที่จะ ไปข้างหน้าด้วยกันได้อะแต่เหมือนกับว่าเขาเองก็ทำได้แค่นิ่งต่างชาติได้นะคะคนทางไกลได้นะอายุแตกต่างกันได้นะคะพอเป็นไพ่ The Emperor ขึ้นมาแล้วก็มีไพ่ The World ขึ้นมาไปแล้วเนาะ เขาแบบในตอนนี้คือเขาก็ทำได้แค่นิ่งจริงๆค่ะแต่เขาน่ะอยากจะให้เราน่ะได้คุยกันนะแต่เขายังไม่พร้อม เขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วน่ะเขาน่ะอยากให้ระหว่างเราอะ สามารถที่จะขยับได้จริงๆแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเองนะคะอาจจะหมดความต้องการในตัวของเขาแล้วหรือเปล่านะหมดความต้องการในตัวของเขาแล้วหรือเปล่าเพราะบางครั้งเขาอาจจะทำตัวไม่น่ารัก นะคะบางครั้งเขาอาจจะทำตัวไม่น่ารักทำตัวให้คุณมีความรู้สึกว่าเขามี คนอื่นเข้ามามากมายในชีวิตของเขานะ มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วนะคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาน่ะถ้าเอาจริงๆแล้วน่ะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วแบบทำให้ชีวิตของเขามันดูมีสีสันนะสำหรับความคิดของเขานะบีมองว่าเป็นแบบนี้แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะนิ่งๆกับคุณนะคะค่อนข้างนิ่งกับคุณมากๆแต่ฝั่งของเขาน่ะน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแล้วความจริงอ่ะที่คุณได้รับน่ะก็อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกนี้ก็ได้ที่คุณได้รับรู้ความจริงไปแล้วแล้วทำให้คุณเสียใจกับเขานะคะ แต่ตัวเลือกทางเลือกตรงนี้มันเป็นได้หลายกรณีนะไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่3นะคะการงานการเงินนะคะเพื่อนนะคะหรือว่างานอดิเรกของเขานะคะอะไรก็ตามอะค่ะที่มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจำเป็นต้องให้ความสนใจนะ มันเหมือนกับว่าในตอนนั้นนะเขาต้องไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นนะคะแต่ดูจากพลังงานหลักแล้วอะ มันเหมือนกับว่าเขาน่าจะโฟกัสเรื่องของการงานนะเพราะว่าการเงินของเขาน่ะมันสะดุดการเงินของเขาน่ะมันไม่สามารถที่จะขยับได้แล้วมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขามันไม่สมบูรณ์ แล้วเขาเลยจำเป็นจะต้องไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นนะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ เขายังมองหาโอกาสนะคะร่วมกันกับคุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณลังเลในตัวของเขาก็ตามบางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่มีความชัดเจนเลยอะในความสัมพันธ์นะแต่เขาเองก็คือแบบมองหาโอกาสกับคุณอยู่นะคะ2เหรียญนะคะเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขายังอยากให้เรานะสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนไปได้นะคะ คือเขานะจากที่พี่เห็นตรงเนี้ยเขามองหาโอกาสกับคุณมากๆนะแล้วก็เป็นโอกาสในอนาคตระยะไกลๆเลยอะค่ะแล้วก็ยังอยากที่จะให้เรานะได้เป็นเราจริงๆนะคะแต่มันก็มีบางอย่างเนาะเข้ามาทำให้มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ เพราะเนี่ยมีคนที่ไม่พร้อมที่จะคุยนะคะมีคนที่ไม่พร้อมที่จะเคลียร์อะไรเลยเนี่ย ตัดการติดต่อสื่อสารด้วยนะมีการตัดการติดต่อสื่อสารกันด้วยนะอย่างที่บีได้พูดไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่าอาจจะมีการบล็อกกันอยู่ก็ได้นะคะ แต่มีคนที่ตัดการติดต่อสื่อสารยังไม่พร้อมที่จะให้ความสัมพันธ์อะ มันถูกแก้ปัญหา ยังไม่อยากที่จะแก้ไขอะไรในตอนนี้นะคะ ราชาถือเหรียญนะ ละเลยความรู้สึกจริงๆนะ ละเลยความรู้สึกกันมากๆจริงๆค่ะ รู้สึกในใจอะเยอะนะแต่แบบว่าเลือกที่จะไม่พูดอะ เลือกที่จะไม่พูดจริงๆค่ะแต่เขานะอยากจะบอกกับคุณว่าเขาอยากจะให้เรื่องราวระหว่างเราอะมันคลี่คลายนะเขาอยากจะให้เรื่องราวระหว่างเราเนี่ยสถานการณ์มันดีขึ้นจริงๆแล้วเขามีความคิดแบบนี้อยู่นะคะ5เหรียญนะ แต่เหมือนกับแบบตัวของเขาเองเนี่ยกังวลไงนะคะมันมีความกังวลมันมีความลังเลใจเข้ามานะแต่เขาก็ยังอยากจะบอกคุณว่ายังไงอ่ะเขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณเพราะความคิดถึงที่เขาส่งถึงคุณในวันนี้นะคะเป็นอะไรที่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะลงเรือลำเดียวกับคุณนะถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะมีอุปสรรคนะคะเข้ามาระหว่างเราก็ตามไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคของระยะทางไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคของการที่เราคุยกันแล้วไม่เข้าใจนะ หรือว่าการที่เกิดความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าปัญหาของคุณจะเป็นในกรณีอะไรก็ตามนะคะแต่เขาเองก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ยังอยากให้ระหว่างเราน่ะสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะคะหนึ่งถ้วยถึงแม้สถานการณ์ในตอนนี้จะเป็นอะไรที่ว่าความรักของเราน่ะ มันถูกเทไปแล้วก็ตามนะบางคนคือจบไปแล้วบางคนแค่พักกันบางคนก็แค่ห่างนะอย่างที่บีได้บอกไปอ่ะพอไพ่ที่แบบพักความสัมพันธ์ก็ขึ้นมาทางฝั่งพลังงานของเขานะคะแล้วก็มาเจอหนึ่งถ้วยตรงนี้ด้วยอ่ะนะ บางคนอาจเทกันแล้วจริงๆนะคะ นะแต่ว่านะคะเขาเองยังอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ Temperance นะคะเขายังอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเรานะก็ไม่ได้อยากจะให้เป็นแบบนี้หรอกนะคะอยากจะให้มีอะไรที่มันดีกว่านั้นอ่ะอาจจะมีการได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะหรืออาจจะได้ย้ายเข้ามาทำงานใกล้ๆกันก็ได้นะคือเขาน่ะมีพลังงานของคนที่อยากขยับนะคะอยากจะขยับอยากจะขยับเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับคุณอยากที่จะแบบสามารถที่จะมาอยู่แล้วดูแลคุณได้นะบีมองว่าเป็นแบบนั้นนะ พลังงานของเขาอะดีนะ เขาอยากที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคกับคุณจริงๆค่ะเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณจริงๆนะ จากที่บีเห็นตรงนี้นะคะไพ่ที่อยากจะติดต่อสื่อสารขึ้นมาก็หลายใบนะแต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาใบแรกมันคือ8ไม้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันเป็น8ไม้กลับหัวก็เหมือนกับว่าเขาคิดแหละนะว่าจะติดต่อคิดแหละนะว่าอยากจะให้ขยับคิดแหละว่าแบบอยากจะแก้ไขสถานการณ์อะแต่มันก็เหมือนกับแบบบางครั้งคือเขายังไม่มั่นใจเลยว่าเขาควรจะจัดการอะไรก่อนนะคะเพราะถ้าหากว่าคุณน่ะห่างกันเพราะเรื่องการงานการเงินของเขานะคะบีบอกได้เลยว่าในตอนนี้นะคะ เขาน่ะกำลังมีปัญหาชีวิตหนักมากแล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะกลับมาหาคุณได้เมื่อไหร่นะคะเพราะจากที่บีเห็นตรงนี้นะไพ่ที่ขึ้นมาส่วนใหญ่อะเน้นไปทางเรื่องการงานการเงินนะเพราะดูแล้วนะคะ จากไพ่ทั้งหมดอะนะ เท่าที่บีมองด้วยสายตาตรงนี้มีเรื่องของความรู้สึกขึ้นมาแค่1 2 3มีเรื่องของความรู้สึกขึ้นมา3ใบเท่านั้นนะคะ จากไพ่ทั้งหมดอะที่เปิดมาน่ะ16ใบอะ มีเรื่องของความรู้สึกเท่านั้นแค่3ใบเองอะที่เหลือก็แบบเป็นเรื่องการงานการเงินน่ะนะเน้นหนักไปทางเรื่องการงานการเงินนะที่ทำให้คุณทั้งสองคนน่ะเงียบกันในตอนนี้นะคะ มีการยอมแพ้จากกันจริงๆนะคะ แต่เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ถึงแม้ว่าระหว่างเราอาจจะมีการยอมแพ้เพราะอุปสรรคนะคะ อะไรก็ตามที่เข้ามากระทบเนี่ยเขาอยากจะบอกคุณว่าคุณยังคือหนึ่งในใจนะ คุณยังคือหนึ่งในใจของเขาเสมอนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของเราจะเป็นอย่างไรก็ตาม เขาอยากให้ระหว่างเราน่ะเข้าใจกันมากขึ้น เขาไม่อยากที่จะให้เราน่ะต้องผิดใจกันนะ 5 ไม้นะคะ 1 เหรียญปล่อยกันจริงๆนะเนี่ยในความสัมพันธ์นี้น่ะ The Empress นะคะ มีคนที่มีความรู้สึกว่าขาดความมั่นใจในตัวของตัวเองด้วยนะ เพราะว่าถูกอีกคนนึงน่ะกระทำเอาไว้เยอะนะคะ หรือไม่ก็คุณน่ะถูกเขากระทำเพราะเขาละเลยความรู้สึก ไม่ว่าเขาจะดึงใครเข้ามาหรือจะห่างกันเพราะเรื่องงานเรื่องระยะทางอะไรก็ตามอะค่ะ แต่มันเหมือนกับว่าถ้าห่างกันเพราะเรื่องงานเรื่องระยะทางก็น่าจะเป็นปัญหาที่ว่าคุยกันน้อยลงนะคะ ติดต่อสื่อสารกันแบบนิดๆหน่อยๆอะแทบจะไม่มีความแบบคืบหน้าในความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณน่ะยังคือหนึ่งในใจของเขาจริงๆนะ แล้วมันก็เป็นความเจ็บปวดที่อยู่ในใจของเขามากๆเลยนะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะ จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วก็ได้ แต่ปัญหาที่เข้ามานะคะ ก็มีได้หลายกรณีแหละนะ อย่างที่บีบอกไปอาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่าเป็นเรื่องการงานการเงินระยะทางอะไรก็ตามอะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินบีก็มองว่าคนในความสัมพันธ์เนี้ยจำเป็นต้องห่างกันเพื่อที่จะไปทำงานเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว แต่พอแบบห่างกันไปแล้วอะมันก็มีความรู้สึกว่ามันยังชัดเจนหรือเปล่า มันมีความรู้สึกแบบสงสัยอะค่ะว่า เขาน่ะนะมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าการที่แบบห่างกันเพราะการทำงานอะบางครั้งเราก็ไม่เห็นไงเนาะว่าเขาแบบใช้ชีวิตยังไงเขาอยู่แบบไหนมีใครเข้ามาหรือเปล่าหรือแบบเขานอกลู่นอกทางไหมอะไรแบบเนี้ย ฝั่งคนรอก็จะเป็นฝั่งที่แบบมีจินตนาการเยอะแยะมากมายเลยเข้ามาในสมองอะค่ะนะบีมองว่าเป็นแบบนั้นแต่เหมือนกับว่าฝั่งของเขาเองอะนะพยายามเหมือนกันนะคะที่จะทำให้มันดีอะแต่พอแบบบางครั้งมันอาจจะมีเขวมีเป๋ไปบ้างนะจากสิ่งแวดล้อมที่เข้ามานะคะ เดอะฟูนะ มันก็เป็นอะไรที่ว่าเขาเองก็ยังต้องการอิสระนะเขาเองก็ยังต้องการอิสระเขาเองก็ยังต้องการแบบเขาเรียกว่ายังต้องการให้มันมีสิ่งดีๆให้มันมีสิ่งดีๆที่เข้ามานะคะในชีวิตแต่ว่าเขาเองก็ยังต้องการอิสระอยู่ เขายังต้องการอิสระ ในชีวิตของเขานะคะแต่เขาก็ต้องการให้มีสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะ แต่จากที่บีเห็นตรงนี้นะคะมันเหมือนกับว่าถ้าหากว่าคุณเป็นครอบครัวกันน่ะ มันก็เป็นอะไรที่ว่าทำให้กันและกันรู้สึกว่า ไม่ได้รับความยุติธรรมรู้สึกว่าละเลยความรู้สึกกันและกันจนยากอะที่จะต่อกันติดมันเหมือนกับว่าบางทีแบบทำผิดแล้วมันไม่ได้แก้ไขหรือว่าไม่ได้หันหน้าพูดคุยกันมันก็กลายเป็นไปว่ามันก็มีคนหนีปัญหามันก็มีคนที่ไม่พร้อมที่จะคุยมันก็มีคนนิ่ง แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลายเป็นไปว่ามีคนพยายามในความสัมพันธ์เพียงแค่คนเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะอะไรก็ตามนะว่าจะเป็นคนคุยเป็นแฟนกันหรือเป็นครอบครัวกันไปแล้วไม่ว่าจะสถานะอะไรก็ตามอ่ะแต่จากที่บีเห็นตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าก็ยังมีคนที่ไม่พร้อมอ่ะที่จะให้สถานะที่ชัดเจนจริงๆถึงแม้บางคนจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วแต่มันก็อาจจะมีปัญหา บางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะพอดูแล้วนะคะจากที่เห็นตรงเนี้ย มันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นมันมีความซับซ้อนเกิดขึ้นมันมีการยอมแพ้กันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มีการเทกันมีการบล็อกกันมีการปิดกั้นใจกันแบบขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนอะแต่ถ้าถามเป็นความคิดถึงของเขาที่เขาส่งถึงคุณนะบีบอกเลยว่าเขายังรักคุณเขายังมั่นคงเขายังอยากให้เรานะ่ะได้กลับมาเป็นเรานะคะ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ของเราเน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะเพราะเหมือนกับว่าตัวของเขาเองยังมองว่าคุณคือหนึ่งในใจของเขานะคะแต่แค่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะแสวงหาอนาคตของตัวเองเหมือนกัน นะพอดูแล้วเนี่ยน่าจะห่างกันเพราะระยะทางจริงๆอะซะส่วนใหญ่เลยนะคะ บางคนก็มีความแตกต่างจากกันในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษา วัฒนธรรมนะคะโดยเฉพาะอายุอันเนี้ยขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะเพราะมีไพ่เด็กขึ้นมานะคะ มีไพ่เด็กขึ้นมานะแต่ว่าจากที่บีเห็นตรงนี้นะบอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณนะคะแล้วก็เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะสถานการณ์ระหว่างเราให้ดีขึ้นเขาอยากให้เราสามารถที่จะกลับมาเป็นเราอีกครั้งหนึ่งนะ พอบีก็เห็นแล้วว่ามันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นน่ะสำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคนเขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่เพียงแค่ว่างานเยอะนะคะเงินมันก็ไม่ได้อย่างที่เขาตั้งใจนะแต่บางคนก็ความสัมพันธ์ซ้อนชัดเจนนะคะ แต่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงนะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงค่ะเอามาดูพี่นางฟ้านะคะ โอกาสดีๆนะคะ จะเข้ามาหาคุณนะ ขอให้คุณมีปณิธานที่แรงกล้านะคะ ว่าคุณจะได้เจอกับรักดีๆนะคะ คุณจะได้เจอกับรักที่สมหวังนะ ขอให้คุณมีความเชื่อตรงนี้เข้าไว้นะคะ Not the right time นะคะ บางช่วงเวลาน่ะ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันเหมาะสมสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็เลยเกิดความยุ่งยาก ความลำบาก ความเหงา ความเหนื่อย ความท้อนะคะ อะไรหลายๆอย่างเข้ามาน่ะ แต่ตัวของเขาเองนะ ความคิดถึงที่ส่งถึงคุณน่ะ บอกได้เลยว่าเขาจะพยายามแก้ไขสถานการณ์นะคะ เพราะ5เหรียญ Temperance นะ แล้วไพ่ใบอื่นๆนะคะ เขายังอยากที่จะแก้ไขสถานการณ์ ถ้าคุณจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วเขาจะกลับมานะคะเขาจะกลับมาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะ เพราะ2เหรียญแล้วก็ Temperance ออกมาบอกแบบนั้นนะ แล้วก็3ไม้นะคะ ถ้าคุณจบไปแล้ว เขาจะกลับมาแล้วก็มองหาอนาคตร่วมกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสที่จะขยับนะคะ แต่ในตอนนี้นะคะ ขอให้คุณปรับสมดุลจิตใจของตัวเองก่อนนะคะ ทำใจของตัวเองให้เข้มแข็งนะ ทำจิตใจของตัวเองให้มีความสมดุลเข้าไว้นะคะ อย่าเอนไปทางไหนมากจนเกินไปนะคะ ให้อยู่ในระดับที่พอดีพอดีเป็นตาชั่งนะคะ ที่อยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะ ความรักจะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นน่ะมันเป็นรักที่ไม่สมหวังเนาะสำหรับบางคนที่พักกันไปนะคะ Wedding นะคะ บางคนแต่งงานแล้ว บางคนก็ยังนะคะ ถ้าคนที่แต่งงานกันไปแล้วนะคุณจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าใครนะคะยังไม่ถึงขั้นที่จะแต่งงานกันกลับมานะคะ ก็จะมีสถานะที่ชัดเจนขึ้น เพราะเหมือนกับว่าเขาเองน่ะในตอนเนี้ยในใจของเขาน่ะมันมีคุณนะในใจของเขามันมีคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขากลับมาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าพลังงานหลักประจำตัวของเขาในตอนนี้เขายังไม่พร้อมก็ตามนะคะ แต่ในอนาคตอ่ะเขามีโอกาสนะที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ ในตอนนี้ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะคะ ใบสุดท้าย Romance นะคะ Romantic Feeling นะ คุณจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับเขานะคะ แต่จากที่บีเห็นตรงนี้นะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่บีแบบ ที่แบบขึ้นมาให้บีแบบรับได้แบบเยอะมากๆเลยก็คือความรู้สึกในใจของเขาที่มีถึงคุณในวันนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ สถานการณ์ระหว่างเราอะให้เป็นในทิศทางที่บวกนะคะ ไม่อยากจะให้มันติดลบเหมือนที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าตัวของคุณเองนะ จะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองแล้วก็ตามในตอนนี้นะเพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่แบบอยากทิ้งอดีตแล้วอะนะ อยากทิ้งอดีตนะคะ แล้วก็อยากจะเดินไปข้างหน้ากับชีวิตของตัวเอง แต่ว่าบางครั้งมันก็ยังมีความคิดถึงเขาอยู่ ซึ่งเขาเองความคิดถึงที่ส่งถึงคุณในวันนี้เขาก็คิดถึงคุณค่ะ แต่มันเหมือนกับว่า เขาน่ะคิดถึงแต่ว่าในตอนนี้มันจำเป็นที่เขาเองจะต้องจัดการชีวิตของเขาเพราะดูแล้วพลังงานหลักของเขานะ ยุ่งเหยิงมากในตอนนี้ค่ะวุ่นวายมากแล้วก็ยังจัดการชีวิตของตัวเองไม่ได้เขาจำเป็นต้องจัดการชีวิตของเขาก่อน แล้วเขานะคะจะกลับมาหาคุณพอพลังงานที่ขึ้นมาคือเด่นมากเลยว่าเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาทำให้มันดีค่ะถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้คุณจะเป็นแบบไหนจะพักจะจบจะเลิกจะแยกจะห่างอะไรก็ตามนะคะในทุกๆสถานการณ์ความรักของคุณถ้าพลังงานของคุณตรงกับหน้าไพ่ตรงนี้นะ มีโอกาสนะคะที่จะได้กลับมาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสที่จะได้เป็นอนาคตของกันและกันนะคะเพราะเขายังมองหาอนาคตไกลๆร่วมกันกับคุณนะโอเคค่ะเรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นธาตุอะบีว่ามาครบนะธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะส่วนราศีนะคะราศีเมษนะ ราศีธนูค่ะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีตุลค่ะมี4ราศีเท่านั้นนะคะที่ขึ้นมานะ แต่ถ้าเป็นธาตุอะมาครบทั้ง4ธาตุนะคะนี่ก็คือนะคะ Random ของเราในวันนี้นะบีก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า